ดูดวงชาวราศีเมษ หมื่นแสนล้านล้าน เทวดาเอามาให้ โชคชะตาแบบนี้หาได้ซะที่ไหน นะครับแต่บอกได้เลยว่าชาวราศีเมษตกตำแหน่งโชคชะตาแบบนั้น เราเรียกว่าตกตำแหน่งเทวดาโดนจิตโดนใจโดนชะตาชีวิตให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่ง The World แสงสว่างมนจันทราเข้ามาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคนที่จิตใจอ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จมาสู่ตัวท่านเพราะฉะนั้นสังเกตดูว่าคนคนนี้อ่อนโยนเมตตา ดวงชะตาของท่านเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตั้งใจในธรรมในสิ่งที่ท่านต้องการจะทำ ตกตำแหน่งชาลอตกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียถึงเวลาแล้วกาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ การที่คุณสับสนงงงวยเอาแน่เอานอไม่ได้มีดดาบปักลงมา ตรงกลางตัวเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นในโชคชะตา ฟ้าผ่า The Tower เปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว การที่ท่านได้รับเหรียญทองการที่ท่านได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผม The Star ส่องแสงบนจันทราเทน้ำสู่ธรณี นะผมพระราชาส่งมอบถ้วยทอง นะผมมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดเพราะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดให้ท่านมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านลื่นเริงความสุขอยู่แค่ตรงนี้เอง ปีศาจหมู่มารเข้ามากีดกั้นเป็นเรื่องปกตินะครับผมปีศาจหมู่มารนางมารร้าย คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีการแกล้งในโชคชะตามันเกิดขึ้นเป็นปกติให้ท่านตกตำแหน่งเป็นนักรบ เขาเรียกว่าต่อสู้กับปีศาจหมู่มารให้หมดไปสิ้นคนคิดคิดร้ายนะครับไม่มีทางมาดีนะไม่ต้องไปหวังว่าเขาจะดีด้วย การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับ partner ที่ดี ได้เจอกับคนที่ใช่เจอกับคนที่เหมาะสมตกตำแหน่ง The Lover เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ ท่านต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองถึงตัวท่านแล้วให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งสามเหรียญ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าในหัวมีแต่เมฆบอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน หมื่นแสนล้านจักรวาลเข้ามาส่งผลให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนา หมื่นแสนล้านเราไม่ได้เปรียบถึงเงินนะครับ เราเปรียบถึงสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน นะผมไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเงินทองก็ได้นะ นะผมเข้ามาได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นมรดกแก้วแหวนเงินทอง หรือว่าจะเป็นโชคลาภบุญกุศลก็ได้ เราเทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจ พระราชาแห่งเหรียญจะตกตำแหน่งตัวท่านเขาเรียกว่าบริวารจะเข้ามาสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาช่วยเหลือ นะผมท่านไม่ได้บริวารในโลกมนุษย์ที่เข้ามาช่วยเหลือท่านอาจจะได้ บริวารที่เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าเข้ามาช่วยเหลือก็ได้ เพราะนั้นดวงชะตาชาวราศีเมษเทวดาเอามาให้แล้วจัดหนักจัดเต็ม ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ
ราศีเมษจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายในเดือนนี้ดวงดาวบ่งชี้ถึงโอกาสและอุปสรรคที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษ ซึ่งจะส่งผลต่อหลายด้านของชีวิตทั้งการงานการเงินการศึกษาและการค้าขาย ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบกับความท้าทายในหน้าที่การงานแต่ก็มาพร้อมกับโอกาสที่จะแสดงศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่ หนึ่ง ความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น คุณอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความสามารถและความรับผิดชอบสูงนี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถของคุณ สอง การทำงานเป็นทีม ดวงดาวชี้ว่าคุณจะต้องร่วมมือกับเพื่อนร่วมงานอย่างใกล้ชิดมากขึ้น การสื่อสารที่ชัดเจนและการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ สาม โอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง สำหรับผู้ที่ทำงานมานานอาจมีโอกาสได้รับการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งแต่ต้องพร้อมรับความรับผิดชอบที่มากขึ้นด้วย สี่ ความคิดสร้างสรรค์ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ในที่ทำงานความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะได้รับการยอมรับและอาจนำไปสู่การพัฒนาในองค์กร ห้า ความท้าทายด้านเวลา คุณอาจรู้สึกว่ามีงานล้นมือและเวลาไม่เพียงพอการจัดการเวลาที่ดี และการจัดลำดับความสำคัญของงานจะเป็นสิ่งสำคัญมาก หก การพัฒนาทักษะใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อาจเป็นการอบรมออนไลน์ หรือการเข้าร่วมสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณ ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้จะมีทั้งโอกาสและความท้าทายการวางแผนและการจัดการที่ดีจะเป็นสิ่งสำคัญ หนึ่ง รายได้เพิ่มขึ้น มีโอกาสที่คุณจะได้รับรายได้เพิ่มเติมจากงานพิเศษ หรือโบนัสแต่ควรระมัดระวังไม่ให้ใช้จ่ายเกินตัว สอง การลงทุน ช่วงนี้อาจมีโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจและไม่ควรเสี่ยงมากเกินไป สาม การวางแผนการเงินระยะยาว เป็นเวลาที่ดีในการทบทวน และปรับปรุงแผนการเงินระยะยาวของคุณอาจพิจารณาเรื่องการออมการลงทุนเพื่อเกษียณหรือการประกันชีวิต สี่ ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ระวังค่าใช้จ่ายที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดเช่นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ ควรมีเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน ห้า การจัดการหนี้สิน หากมีหนี้สิน นี่เป็นเวลาที่ดีในการวางแผนชำระหนี้อย่างมีประสิทธิภาพอาจพิจารณาการรวมหนี้หรือการเจรจาเพื่อขอลดดอกเบี้ย หก การใช้จ่ายอย่างฉลาด พยายามควบคุมการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นและมองหาวิธีประหยัดในชีวิตประจำวันเช่นการทำอาหารทานเองแทนการสั่งอาหาร ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีเมษที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะมีทั้งโอกาสและความท้าทาย หนึ่ง ยอดขายที่ผันผวน ยอดขายอาจมีความผันผวน ในเดือนนี้บางช่วงอาจดีมาก แต่บางช่วงอาจชะลอตัวควรเตรียมแผนรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ สอง การตลาดออนไลน์ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเน้นการตลาดออนไลน์ การใช้สื่อสังคมออนไลน์ และการตลาดดิจิทัล จะช่วยเพิ่มยอดขายได้ สาม การพัฒนาผลิตภัณฑ์ คุณอาจมีไอเดียใหม่ๆ สำหรับผลิตภัณฑ์ หรือบริการลองพัฒนาและทดสอบตลาดดู สี่ การจัดการสต็อกสินค้า ให้ความสำคัญกับการจัดการสต็อกสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาสินค้าขาดหรือล้นสต็อก ห้า การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า เน้นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเก่าและใหม่ การบริการหลังการขายที่ดีจะช่วยสร้างความภักดีต่อแบรนด์ หก การร่วมมือทางธุรกิจ อาจมีโอกาสในการร่วมมือกับธุรกิจอื่นๆ พิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบเพราะอาจนำมาซึ่งโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ เจ็ด การจัดการการเงินธุรกิจ ให้ความสำคัญกับการจัดการกระแสเงินสด และการควบคุมค่าใช้จ่ายเพื่อรักษาสภาพคล่องทางการเงินของธุรกิจ สรุป เดือนจะเป็นเดือนที่ท้าทายและเต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีเมษ ทั้งในด้านการงาน การเงิน การศึกษา และการค้าขายความสำเร็จ จะขึ้นอยู่กับความสามารถในการปรับตัวการวางแผนที่ดี และการใช้ประโยชน์จากโอกาสที่เข้ามา การรักษาสมดุลระหว่างการทำงานหนัก และการดูแลสุขภาพจะเป็นสิ่งสำคัญอย่าลืมหาเวลาพักผ่อน และดูแลตัวเอง ด้วยการมีทัศนคติที่ดีและความมุ่งมั่น จะช่วยให้คุณผ่านพ้นความท้าทายต่างๆ และประสบความสำเร็จในที่สุด ใช้พลังงานและความกระตือรือร้นที่เป็นลักษณะเด่นของชาวราศีเมษให้เป็นประโยชน์แต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้หุนหันพลันแล่นจนเกินไปการตัดสินใจที่รอบคอบและการวางแผนที่ดีจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ในเดือนนี้ชาวราศีเมษที่มีคู่จะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตในความสัมพันธ์ดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อด้านความรักทำให้คุณและคู่ครองมีความเข้าใจกันมากขึ้นมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพ ในช่วงต้นเดือนคุณจะรู้สึกอยากแสดงความรักและความห่วงใยต่อคู่ครองมากเป็นพิเศษ อาจมีการวางแผนทำกิจกรรมพิเศษร่วมกันเช่นการไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือการจัดดินเนอร์สุดโรแมนติกซึ่งจะช่วยเติมเต็มความรักและความหวานให้กับความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น เนื่องจากทั้งคุณและคู่ครองต่างมีภาระงานที่เพิ่มขึ้นทำให้มีเวลาให้กันน้อยลงควรพูดคุย และทำความเข้าใจกันรวมถึงหาวิธีจัดสรรเวลาให้สมดุลระหว่างงานและชีวิตคู่ สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้วเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนมีบุตรการซื้อบ้าน หรือการลงทุนร่วมกันดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้การตัดสินใจในเรื่องสำคัญเป็นไปอย่างราบรื่น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสดเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักครั้งใหม่ ดาวศุกร์จะส่งเสริมให้คุณมีเสน่ห์ และความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ทำให้มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิด ช่วงต้นเดือนคุณจะได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ผ่านการทำงาน หรือกิจกรรมทางสังคมมีโอกาสสูงที่จะได้พบคนที่มีความสนใจ และทัศนคติคล้ายคลึงกับคุณอย่างไรก็ตาม ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และศึกษานิสัยใจคอก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ ในช่วงกลางเดือนอาจมีคนที่คุณสนใจเข้ามาในชีวิตแต่อาจยังไม่กล้าแสดงความรู้สึกออกไปดาวอังคาร จะให้พลังและความกล้าในการแสดงออกแต่ควรทำอย่างนุ่มนวล และเป็นธรรมชาติหลีกเลี่ยงการเร่งรัด หรือกดดันอีกฝ่ายมากเกินไป สำหรับผู้ที่เพิ่งผ่านความผิดหวังในความรักมาเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเยียวยาจิตใจ และเริ่มต้นใหม่ ควรใช้เวลานี้ในการพัฒนาตนเองทำในสิ่งที่ชอบและเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามา คำแนะนำพิเศษสำหรับเรื่องความรัก หนึ่ง ควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร โดยเฉพาะในช่วงที่มีความเครียดจากการทำงานพยายามพูดคุยกับคู่ครองหรือคนที่คุณสนใจด้วยความจริงใจและเปิดเผย สอง ใช้เวลาในการทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์อย่าเร่งรีบตัดสินใจในเรื่องสำคัญ สาม หากมีปัญหาหรือความขัดแย้งให้ใช้สติและเหตุผลในการแก้ไขหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หรือการโต้เถียงรุนแรง สี่ ให้ความสำคัญกับการแสดงความรักและความห่วงใยผ่านการกระทำไม่ใช่เพียงแค่คำพูด ห้า สำหรับคนโสดควรเปิดใจให้กว้างและไม่ยึดติดกับรูปแบบความสัมพันธ์แบบเดิมๆบางครั้งความรักอาจมาในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิด โดยรวมแล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีสำหรับเรื่องความรักของชาวราศีเมษทั้งคนมีคู่และคนโสด หากรู้จัก ใช้โอกาสและจังหวะเวลาให้เหมาะสม พร้อมทั้งรักษาสมดุลระหว่างความรัก และด้านอื่นๆ ในชีวิตคุณจะสามารถผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่น และมีความสุขในเรื่องความรักอย่างแน่นอน